ขุดเร็วขุดเออขุดขุดออก
ใครจะได้รางวัลเอ่ย
ขุดออกเออขุดเออขุดขุดเออ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะคุดคุดลูกคุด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 
ขุดขุดเออขุดขุดเร็วขุดให้เสร็จอ่ะเร็ว
อ้าว
อ่ะ
<laughs>
อ่ะ ขุดนี่
นั่นดูนะอะไรพ่อล้วน สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ พอรุนก็ขนดินทรายเนาะค่ะแม่แม่ โอ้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  เรียกน้องเรียกน้องเรียกน้อง เอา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  เอา ไหนอยู่ไหนเอ่ยดูดนมทิพย์ก่อน ดูดนมทิพย์ก่อน ใส่ตรงไหนนี่ ใส่ให้พี่รุ่งบอก น้องดวงจัดการเลย หนูเองพ่อ ดูดูน้องดวง ขึ้นนะขึ้นเอาช่วยพ่อบอกโอ้หนูเก่งจังเลยเนาะช่วยงานพ่อ หนูไม่ช่วยพ่อบ่ลูก หนูพ่อช่วยพ่อทรายลงใช่ไหม
ตัดเอาไปถือ
สองสาวช่วยพ่อค่ะ ช่วยพ่อทรายลง วาย ช่วยพ่อหรือช่วยเล่นเนาะนี่ น้องดวงว่าหนูจะช่วยพ่อเองค่ะ ดูค่ะอ่ะ เวลาจะช่วยพ่อไหนไหนไหนช่วยยังไง พี่ลุงก็จะช่วยด้วย สองสาวจะช่วยพ่อนะคะแม่แม่ค่ะ ดูสองสาวช่วยงานพ่อค่ะ เอาเร็วช่วยพ่อเร็ว พ่อไม่ต้องมายุ่งเลยเดี๋ยวหนูทำเอง ดูน้องดวงค่ะ
เฮ้ย
พี่รุ่ง
ดันยังไงดัน ดันอย่างนั้นก็รถพังอ่ะเนาะ
อ่าอ่าดูนะคะแม่วันนี้
ดันออกดันออกดันออก เกี่ยวออกเร็ว
ช่วยพ่อแล้ว น้องดวงว่าหนูจะช่วยเองค่ะพ่อโอ
เกี่ยว
ดูค่ะ
เกี่ยวออกเตะออกเตะเตะเตะออกเร็ว
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เตะ
เอาเอารถพ่อ จะช่วยพ่อหรือจะอะไรเนาะนี่เอาแล้วช่วยกันเร็ว พ่อมี
เตะออกเร็ว
ลูกสาวต้องให้ช่วยงานค่ะแม่แม่ เอาเร็วช่วยงานพ่อเร็ว
เตะออกไม่ไหว โอ้ โอ้หักหัก
โอ้
รุ่งรถหัก
อีลาจะขึ้นเหยียบนะน้องรุ่ง
รุ่ง รุ่งไม่ต้องรุ่งตัวใหญ่แล้วให้น้อง
ดูน้องดวงค่ะ
ให้น้อง
โอ้ว่าไม่น้องรุ่งตัวใหญ่ในรถพ่อพัง
เดี๋ยว
พ่อว่ารถพ่อพัง
อ๋อจะช่วยอ่ะอยากช่วยอยากช่วย
อยากช่วย หนูอยากช่วยนะพ่อดูค่ะโอ๊ยพยายามมากเลยพี่รุ่งเอ้า
เดี๋ยวออกแล้ว เกี่ยวไปอย่างนั้นไม่ไม่ไม่ออก เกี่ยวไปข้างหลัง เกี่ยวไปข้างหน้า เกี่ยวไปข้างหน้าถึงจะออก
ดูดูค่ะแม่แม่พยายามช่วยพ่อค่ะ
เกี่ยวออก
เอาเร็วช่วยกันเร็ว
เกี่ยวออกแล้ว อ๋อโอ้
โอ้ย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 
อย่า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 
จะขึ้นรถพ่อ จะขึ้นรถพ่อ พ่อพูดยาแค่นั้นแหละตกใจกันเลย
อ่ะ
มาเร็วช่วยพ่อใหม่เร็ว
ใครจะช่วย เดี๋ยว
นายคนจะช่วย
เดี๋ยวขุดออกแล้ว
มาเด้อมาเด้อใครจะช่วยพ่อ
ขุดออกแล้วมา มาเตะออกแล้ว เดี๋ยวขุดขุดออกขุด หายไปไหนแล้ว ฮะ ไม่มีใครช่วยงานเลยบอกฮะ ฮะ ฮะ ไหนใครช่วยงานฮะโอ้ใครใครช่วยงานโอ้ ใครช่วยงานมีรางวัลให้เด้อมา มาใครช่วยงานมีรางวัลให้มา
เขาว่าใครช่วยงานมีรางวัลพี่รุ่งก่อนเขาเลย <laughs> พี่รุ่งก่อนเขาเลย
ขุดออกแล้วขุดขุด ขุด ดวงก็ไม่ยอมแพ้เอาอยากจะเอารางวัลเหมือนกันเนาะ อยากจะเอารางวัลเหมือนกันเนาะ
ช่วยช่วยกันเลยจะได้รางวัลเร็ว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 
เตะ ขุดขุดแล้วขุด ขุดแล้ว พี่ลุงจะดันให้หรอฮะ ฮะ
อ้าวพี่ลุงพี่ลุง
มาเร็ว ขุดขุดแล้วขุด
ดันออกมาดันออกมาพี่รุ่งเอออย่างนั้นแหละเก่งมากพี่รุ่ง ขุดพี่รุ่ง
ขุดออก ขุดออกแล้วไหน
ไปละ
มีใครอยากได้รางวัลแล้วป่ะ
หนูเองค่ะพ่อ หนูเอง
ขุดออกแล้วขุดขุด ขุด ขุดแล้ว
อุ้ยอุ้ยพ่อเจอสายเสก
เอา
พ่อเจอสายเสก
หวานหวานไปทั่วอ่ะ ขุดออกแล้ว ขุด
ขุดแล้วช่วยพ่อแล้วแล้วแล้ว
เร็วเร็วพอเอามาเตะแล้วเร็ว
เร็วใครจะได้รางวัลเร็วเร็วใครหิวกล้วยแล้วเร็ว ใครหิวกล้วยแล้วเร็วเร็วเร็ว
อ่ะ อ่ะ เออ เนี่ยโอ้โอ้โอ้ไอ้ดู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  ดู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 อ่ะอ่ะจะทำอะไรจะทำอะไร
ค่ะค่ะ
จะทำอะไร
ถ้าปลายนี่พ่อล้วน
อ่า อ่า
ดูค่ะแม่แม่จะขึ้นรถพ่อกันพี่รุ่งพี่รุ่งอยากขึ้นรถพ่อแล้ว
โอ้ย อาจะดำจะดำเลยบ่โอ้เออ
โอ้โหอาพี่รุ่งแล้ว
อ่าอ่าเคลียร์ขาหลังจะเคลียร์แล้วมั้ง
อ่าดูดวงดวงค่ะอ่าช่วยพ่อเคลียร์ลงนะคะ
อ่า
อ่าน้องดวงเร็วเร็วแม่ฟ้าบอกให้กำลังใจเด้อหลานๆลูกๆให้กำลังใจ พี่รุ่งน้องดวงนะคะ
เห็นไหม
ให้กำลังใจอ่า พี่รุ่งนะคะแม่แม่ค่ะ
อ่ะ
อ่ามาเร็วพี่รุ่งพี่รุ่งมีแหละจะช่วยพ่อนี่โตแล้ว
อ่ะ
ดูค่ะแม่แม่
จะขุดจะเอายังไงเนี่ยฮะขุดเอายังไงอ่ะขุด
เร็วเร็ว
ขุดแล้ว ขุด อ่ะขุด อ่ะดวงขุดแล้วขุด
ใครว่าใครจะขุดลงได้เนาะค่ะแม่แม่ค่ะ
อ่ะขุดแล้ว
พี่รุ่งจะช่วยหรือว่า
ขุดอ่ะขุด
น้องดวงเนาะอืม
ขุดแล้วขุดเออขุดขุดออก
ใครจะได้รางวัลเอ่ย
ขุดออกเออขุดเออขุดขุดเออ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากอ่ะขุดขุดลูกขุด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 
ขุดขุดเออขุดขุดแล้วขุดให้เสร็จอ่ะเร็ว
อ้าว
อ่ะ
<laughs>
อ่ะ
ขุดสิคะพี่รุ่งเออน้องดวง
อ่ะ มันไม่ไหลอ่ะขุดออกกันเนาะ
โอ้ไม่ออกค่ะพ่อหนูเดินออกกำลังกายก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่มาใหม่ ไปขอกำลังใจจากแม่แสนรักก่อน ไปขอกำลังใจอ่ะพี่รุ่งบ้างพี่รุ่งวางพี่เอง
อ่ะ
คนละทีผลัดเปลี่ยนกัน
อ่ะขุด
น้องดวงไม่ยอม หนูเองค่ะพ่อ หนูพี่รุ่งพี่รุ่งเสกทรายแล้ว พ่อหนูพี่รุ่งเสกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย บอกให้ขุดอันนี้ไม่ใช่เหยียบรถเข็น เนาะ
เอาช่วยกันช่วยกันเร็วๆ
อ่ะโอ้โหดูดู ขุดแล้วขุดขุดทรายออกแล้ว
โอ้ขุดขุด อ่านจึงเสกแล้ว
ขุดออก เอาขุดไปทางนู้น
เสกทรายเป็นตั้งคู่นะคะแม่
อ่า
ดูดูพี่รุ่งค่ะดูพี่รุ่ง
อ่าน้องน้องรุ่งอยากจะได้รางวัลเนาะอยากจะได้รางวัลนะ
อ่าเร็วน้องดวงเร็ว เร็ว
ขุดออก
อ่าน้องดวง
ขุดขุดแล้วขุดขุด
ใครเนาะจะได้รางวัลเนาะจะได้กินกล้วยเนาะ พี่ก็อยากช่วย
อ่าขุดยังไงโอ้
โอ้
โอ้ ขุดไม่ได้อะโกยทีละนิดบ่ เออเออ เออดูดูลุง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 ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นออกออกแน่
รถพ่อดูนั่งทับรถพ่อเลยพี่รุ่ง
ออก แน่ ลุง
พี่รุ่งนั่งทับรถพ่อเลย
โอ้ แน่ลุงลุง
ดูดูดูหาน้องดวง
ไม่ใช่เนี่ยให้ขุดทรายในกระมัง
เอาโกยลงมาลูกโกยลงมา โกยลงมาน้องดวงโกยลงมา
ขุดออกแล้วดวงแล้ว
โกยลงมาค่ะน้องดวง
เร็ว ขุด โอ้โอ้เออดู ดู เออดูคาบออกเลยเออเออคาบออกเลยเออเออ เออ ขุดออกขุดขุด จะเสร็จไหมเนาะวันนี้เนี่ย ฮะ ฮะ
จะเสร็จไหมเอ่ยเด็กๆของเรา
เออดู โอ้
จะเสร็จไหมน้องดวง เสร็จอยู่ค่ะพ่อ
พอไปขุดมาเหนื่อยแล้วไปขนมาเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จค่ะ
อ่ะ น้องรุ่งจะดำให้อย่างเดียวเลยอ่ะเอองัดดำดำดำเทออกเลยโอ้น้องรุ่ง โอ้ฉลาดเนาะ นี่ทำอะไรนี่ทำอะไร
<laughs>
ฮะ โอ้ รุ่ง อ่ะขุดออกอ่ะขุดขุดขุด
เดี๋ยวพี่ช่วยดำ
ทำยังไงทำยังไงฮะ จะทำอะไรนี่ จะทำอะไร โอ้มันก็หักรถละอ่าทำอย่างนั้นน่ะ เออ ขุดออกขุดขุด ขุดเออ เออขุด ขุดเออโอ้ขุดได้เยอะแล้วเอาแล้วเอาขุดเดี๋ยวจะออกแล้ว
อ่า แม่แก้วก็จะช่วยด้วยนะแม่แก้วฮะ
ออกหมดแล้ว
แม่แก้ว แม่แก้วก็อยากช่วยด้วยบอกฮะ โอ้ ได้ยินเสียงปึกแล้วพ่อล้วน อะไรหักหรือเปล่าปึก
ขุดออกแล้วขุดขุดเออขุดไปทางเออขุดแล้วขุดเตะ เตะออกไป เร็ว ยังไม่เสร็จเลยนี่
มาเร็วมาเร็ว โอ้โอ้โอ้
คิดหาวิธีก่อนนะคิดหาวิธีก่อนนะทำยังไงจะออกอ่ะอ่ะทำยังไงจะออก อ่ะ
พี่รุ่งอยู่
ไปรุงคิดวิธีไม่ออก ขุดยังไงอ่ะ เร็ว ขุดให้ออกอะ
ช่วยกันเร็ว
ขุดเร็วขุด เร็วจะเอารถไปใช้แล้วเนี่ย ทำอะไร จะเอารถไปใช้แล้วเร็ว เร็ว เตะเตะ ขุดออกไปแล้ว
เตะลงเตะลง
โอ้ นี่ไม่ใช่จะขุดแล้วนี่ จะนอนแล้วบ่นี่ฮะ
ดูดู
โอ้ที่นอนเย็นสบายดีบ่
น้องดวงทำ เย็นน่ะพ่อ
โอ้
ไม่รู้จะช่วยพ่อหรือว่า
ที่นอนเย็นสบายจะนอนเลย
ไม่รู้จะช่วยพ่อหรือเปล่านี่
ลากโอ้โอ้ โอ้ไงท้องด้วยไงท้องด้วยนั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่งไม่โดนนั่งไม่โดนกระบะสักไงท้องได้หนึ่ง
อย่าตีลังกานะลูก เวลาจะโชว์อะไรวันนี้ให้แม่แม่ดู
ปึ๊บปึ๊บอ่ะ ไหน โอ้
พ่อกูไม่ไหวหรอก พ่อกูตัวเล็กเดียว จะไหวได้ไงดู
ไหนมาขุดวะ
ใครจะขุดเนาะ
ขุดแล้วขุด มาขุด
พี่ก็ไม่ยอมน้องก็ไม่ยอมช่วยกัน สามัคคีกัน
มาเร็ว
อ้าวดูดู
ขุดแล้วพอจะเอาลง้ใช้น่ะ
โอ ยพี่รุ่งเต็มแม่เลยนี่ พี่รุ่งบอกว่าหนูช่วยครับพ่อเต็มแม่เลยนี่
เนี่ย
อ่าดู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 พี่รุ่งค่ะพี่รุ่งอ้าวเร็วพี่รุ่ง
ทำอะไรทำอะไรเนี่ย มันจะหาทางลากบ่มันจะลากลงบ่ลากลงเลย เออเออเออดูดู รถหักรถหัก
อ้าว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 
รถหัก
หมดกันพอดี
รถหัก
หมดกันพอดี จะมาปีนพิษ
เออ
อ้าวอ้าวอ้าวรถพ่อล้วน
เออ เออรถหัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ให้มาช่วยเด่นดูค่ะแม่แม่
เมื่อไรจะ
ให้มาช่วยงาน
ทำเสร็จเนี่ยฮะ
จะเสร็จสักทีไหมพ่อล้วนเออ สุดท้ายก็พ่อนี่แหละเนาะ
ไม่ได้รางวัลแล้วนี่สองคนนี่
นั่นโดนหาอะไรพ่อล้วน โดนหางบ่ ฮะ แสบเลยนั่นใครทำอะไรพ่อนั่น
เต็มเลย
เต็มเต็มเลยพ่อว่าเต็มเต็มเลยอดได้เล่นเลยที่นี่ โดนเต็มเต็มเลยนั่น พ่อแสบตาเลยทีนี้
โอ้ตาตาบวมเลยนี่ตาปิดเลย โอ้
พ่อแสบตาเลยนั่นเห็นไหม
ไม่ได้แซวแล้วปวดเลยแล้ว
ปวดบ่
โดนดุนหางเต็มๆเลย
โดนหาง หางน้องดวง
ลงเลยรุ่งแล้ว
น้องรุ่งบอก อ๋อโดนหางพี่รุ่ง ดูน้องดวง
เต็มตาเลย
ดูขาแม่แม่เนอะ ทำอะไรนะฮะ หืม หืมพี่รุ่ง มาช่วยกันได้
เต็มตาลงโกยลงเลยโกยลงเลย เต็มตาแล้ว
เพราะว่าปวดตาแล้วนี่ใครจะเอาลงให้ล่ะทีนี้ใครจะหาดินให้ล่ะทีนี้อืม
เอาลงเลย
ฮะ ใครจะหาดินมาให้เล่นล่ะ น้ำก็จะท่วมบ้านแล้ว อืม เออ เนาะ เต็มเมะเลยลูกเอ้ย
โกยลงไปหมดเลย
ดูการคุยของพี่รุ่งนะคะ นู่น
ดูคนคนขี้เกียจคนขี้เกียจ
ใครขี้เกียจ
เออ
<laughs>
ทำงานไม่เสร็จไปนอนแล้ว
ดูดูค่ะแม่แม่
ดู ทำงานไม่เสร็จไปนอนแล้ว มาทำงานให้เสร็จเลยแล้ว
มาพี่รุ่งเรียกแล้วมาช่วยเลยมาช่วยกันเลยพี่รุ่งเรียกแล้ว
เร็วมาทำงานให้เสร็จเร็ว
มาช่วยกันเลย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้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 
ทำงานให้เสร็จเร็ว
นั่น พี่รุ่งละทีนี้ พ่อล้วนเอ้ย
ไหนคนขี้เกียจนะ
เดี๋ยวกระถางแตกหรอกพ่อล้วน
ฮะ
เขาบอกว่าไหนคนขี้เกียจ ดูค่ะ
ดูดู
เออ
เร็วรีบโกยเร็วจะเอารถไปใช้เร็ว
ใครจะช่วยพ่อเอ่ย
เต็ม
เต็มเต็มพ่อเลย ใช่เต็มพ่อเลย อีละนี่บอกจะช่วยพ่อเอาเกียร์เกียร์ลูกช่วยเกียร์เร็ว ช่วยเกียร์พ่อลงมาแล้วเร็วเร็วคนเก่งแล้ว
โกยลงมาแล้ว
อะ หนูช่วยพ่อบ่น้องดวงโอ้ยเก่งจังเลยเนาะ นี่บอกคนจะได้กินกล้วย นี่เหรอจะได้กินกล้วยนี่ นั่นนั่น
เร็วฮะ พูดให้เสร็จแล้วเร็ว
อืมอืม
ไปไหนแล้วนะ ไม่ทำงานให้เสร็จเด้อ นะ
โอ้ย คนนี้ละมั้งจะได้กินกล้วยนี่ อ่ะพี่ลุงช่วยอีกแรงอ่ะช่วยพ่ออีกแรงเลยเอาอ่ะพี่ลุงช่วยด้วยร่วมด้วยอ่ะ
อ่าดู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 
อย่าดันลูกอย่าดัน
ทำอะไรน่ะ นะ
พี่ลุงตกใจ
อ่ะอ่ะ
พี่ลุงตกใจพ่อทำอะไรอ่ะ
อ่ะ โอ้
พ่อสู้แรงลูกไม่ไหวค่ะยอมปล่อยลง
พ่อบอกว่าบอกพ่อไม่ต้องบอก พ่อไม่ต้องหนูทำเอง ดูดูดู ทำอะไรเนี่ย งูดันไปทางนู้นดันไปทางนู้นไม่ใช่ดันมาทางนี้ นี่นี่นี่ นี่
ดันลงละดันลงเร็วพากันดันลง
ใช่ดันมาทางนี้
เอาเร็วช่วยช่วยกันเร็ว อ่าน้องดวงค่อยท้ายก็เกือบเสร็จแล้วลูกเกือบเสร็จโอ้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 ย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 
เอาไงท้องเอา
โอ้ยไงท้องมาอีกลูก โอ้ย
ทำอะไรทำอะไรนะ
จะตีลังกาให้แม่ดูหรือเปล่าหืม
ลุง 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 ขึ้นไม่ได้แล้วนั่นหักได้นั่น ฮะทำอะไรน่ะ พุดแล้วพุดพุด โอ้ไปแล้ว